ดอกไม้เก็บไว้ใต้หมอน เข้านอนหลับตาฝันดี หัวใจเล็กๆดวงนี้ เก็บความดีเอาไว้มากมาย ลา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 
ดอกไม้ ใต้หมอน ดอกไม้ ใต้หมอน
สวัสดีค่ะ พบกับอิงและรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆไปทำความดีในทุกรูปแบบเลยค่ะ น้องๆ คะ ความรักก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำความดีได้เหมือนกันนะคะ เวลาที่เรารักใคร เราก็อยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเขาค่ะ และผลตอบแทนที่ได้รับนะคะ อาจจะไม่ใช่เงินทองหรือสิ่งของที่มีราคา แต่เป็นความสุขใจที่มีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมดค่ะ และวันนี้ค่ะ พี่อิงมีหนึ่งตัวอย่างการทำความดีที่เกิดจากความรักมาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบริษัทรภูวพิรมขวัญ ชื่อเล่นชื่อว่าพีมครับ อยู่ชั้นป .3 อายุ 8 ขวบ ชอบกิน ต้องบอกด้วยใช่ไหมอ่ะ ชอบกินเฟรนช์ฟรายมากที่สุดเลยครับ ผมอยู่นี่ นี่ นี่ อันนี้มันมีคนทำมาก่อนแล้วเป็นรูปคน แขนหลุดผมก็เลยเอาแขนมาต่อ แล้วก็เอาสเปรย์ฉีดเป็นรูปยิ้มครับ เนี่ยฮะ
กิจกรรมสุดโปรดของน้องพีมก็คือการเป็นนักประดิษฐ์ครับ
เนี่ยเป็ดทั้งหมดผมทำเองอะ ฮะไม่มีคนช่วยด้วย ถ้าติดตาเข้าไปเนี่ยถ้าทากาวต้องติดเบาๆ ถ้าติดแรงๆเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ บางทีแตกเลยด้วยซ้ำ
น้องพีมบอกว่าเคยทำอุปกรณ์ประกอบการแสดงที่โรงเรียนด้วยนะครับ
เนี่ย นี่ก็น่ารักดี อันนี้พวกผู้หญิงจะแสดงกัน หัวโน โดนหินปา แสดงกันปีก่อน บูนผสมกระดาษ เนี่ย เฮ้ย กระดาษแข็งอะเปเปอร์มาเช่ อันนี้น้องบีมทำเองอะ
น้องพีมมีน้องสาวหนึ่งคน ชื่อน้องพาว เวลาว่างสองพี่น้องก็ชอบเล่นกันครับ
น้องพาวนี่ก็แทบจะยิ่งกว่าลิงนะครับ ผมนอนไม่หลับเลยทั้งคืนนอนข้างน้องน้องเขาก็ น้องเป็นคนชอบดิ้น แล้วดิ้นก็กิ้งบนเตียงน้องพีมตอนไม่รู้สึกอะไรเลยตื่นเช้าขึ้นมา ก้นน้องอยู่ตรงหัว
แล้วน้องพีมนอนดิ้นไหมครับ
ตอนกลางคืนไม่เคยนอนตกเตียงตั้งหลายครั้งเคยเอาเท้าถีบหัวน้องด้วยตอนนั้นหนูเอาหัวแล้วก็ แต่น้องไม่ตื่นเป็นเด็กที่หลับไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นพี่ฝันว่าเพื่อนมาเตะพี่แล้วมีก็เตะซ้ำก็เผลอไปโดนน้อง
ก็ของน้องพีมเขาก็จะเป็นเด็กร่าเริงนะคะ ชอบเล่นกับธรรมชาติ และเป็นเด็กที่ มีความคิดที่ฉับไว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ เห็นอะไรแล้วก็จะสนุกไปกับโลกรอบตัวของเขา
น้องพาวเนี่ย เนื่องจากเขาเป็นเด็กใช่ไหมฮะแต่ว่าเขามีพี่ชายนะครับก็ห่างกันเยอะเหมือนกันเขาก็จะเห็นพี่ว่าเป็นฮีโร่มากจะทำตามพี่นี่ด้วยความที่เราเห็นเป็นลูกสาว ตอนนี้ แอคเริ่มเหมือนพี่ชาย <laughs> เริ่มมีเล่นเล่นอะไรแผลงๆนะครับเขาจะทำตามอย่างพี่ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เราเลี้ยงลูกสองคนด้วยกันเนี่ยเราก็พยายามจะบอกลูกพี่ชายคนโตว่าน้องเป็นผู้หญิงนะลูกจะเตือนเขาตลอดเวลาน้องเป็นผู้หญิงนะ เวลาทำอะไรเนี่ยอย่าลืมนะน้องเป็นผู้หญิง นะครับแล้วพี่ก็จะบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยผู้หญิงก็เล่นได้
น้องพีมคิดว่าการทำความดีคืออะไรครับ
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน แบ่งขนมให้เพื่อน ตอบแทนบุญคุณที่แม่ทำกับเราเหมือนแม่พับผ้าห่มให้เราเราก็ต้องพับผ้าห่มให้แม่ตอนโต
แล้ววันนี้น้องพีมจะมาทำความดีอะไรเหรอครับ
น้องพีจะมาช่วยแม่ เลี้ยงน้องเพราะน้องพีไม่อยากให้แม่กับพ่อเหนื่อย
ภารกิจการทำความดีของน้องพิมพ์ในวันนี้นะคะ เกิดจากความรักที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระที่มีในบ้านนะคะ และที่สำคัญค่ะ ความรักที่มีต่อน้องพราว น้องพิมพ์ก็เลยตั้งใจที่จะช่วยคุณแม่เลี้ยงน้อง ในชื่อตอนพี่ชายที่แสนดีค่ะ
แม่อยากให้น้องตกนะอุตส่าห์ปีนนะ
ตอนนี้นะคะอิงก็มาอยู่ที่บ้านของน้องพีมแล้วล่ะค่ะ นี่ก็ประมาณ7 โมงเช้านะคะ เห็นพี่ชายที่แสนดีของเราเนี่ยบอกว่าวันนี้จะเริ่มภารกิจตั้งแต่เช้าเลยค่ะ อิงว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็ดูว่าน้องพีมเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ
พี่พีมวันนี้จะทำอะไรให้น้องทานคะ โอ้
วันนี้ทำอะไรนะ
ทำออมเล็ต
ออมเล็ตใช่ไหมครับออมเล็ตมันมีอะไรสำคัญที่สุด
ออมเล็ตผักไม่อร่อย
ต้องมีอะไรต้องมีอะไรเอ่ย
ต้องมีไข่ไก่
ไข่ใช่ไหมอันนี้เรียกว่าอะไรครับลูก
แครอท
แครอทเฮ้ยพ่อครัวอันนี้อะไรครับผักอะไรครับ
ผักขม
ผักโขมแล้วน้องชอบกินอะไร
กุ้ง
กุ้งสับใช่ไหมครับแล้วก็มีเนย ใช่ไหมครับก่อนอื่นครับลูก เดี๋ยวพี่ทำเอง นะเราจะต่อไข่ใส่ถ้วยใช่ไหม
ผักขมไม่อร่อยเลยอ่ะ
แล้วทำไงต่อต่อไข่เสร็จแล้วทำไงก่อนที่พิมชอบทำ
เจียว
ทำไงต่อเอาช้อนเอาส้อมไปทำอะไร
เอาอันนี้เอาอันนี้
นี่ส้อมก็ได้ส้อมก็ได้
อันนี้ละเอียดกว่า
ไหน
หาย มันหาย
หาที่ตีไข่นะครับเอาส้อมก็ได้ลูก
คุณแม่ที่ตีไข่หายไปไหน
เอาส้อมก็ได้ลูก
ก็ได้
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็หั่นผักหั่นแครอท
แครอทอร่อยกว่าผักขมเลย
แล้วก็ใส่กระทะแล้วค่อยๆเอา เนี่ยตะหลิวไม้คนคนคนคลุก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 ให้มันสุกทั่ว
โอเคตอกเลย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง อ้าว อะไรครับ
ตอกไม่เป็นอ่ะ อุ้ย ทับเท้า แม่ไข่ไม่ยอมแตกอ่ะ
ทำไงล่ะ
นะไม่แตกครับ
เป็นจาน
เย่ แตกแล้ว ยอสวยด้วยแล้วพ่อไว้ไหนเหรอ
แล้วก็เอาฟองที่สอง
ใส่จานเดียวกันเหรอพ่อ
นะครับใส่ถ้วยเดียวกันนะครับเพราะเราจะ
ใส่จานเดียวกันเหรอ
ผสมคนกันเลย
โอ้ยเละเละเละอ่ะ โอ้ดีแรงเกินไปหน่อย
โอเค เสร็จแล้ว
ตอนนี้นะคะก็มาถึงภารกิจการทำอาหารเช้าให้น้องแล้วละค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ น้องพีมเนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยให้กับคุณพ่ออยู่เสมอเลยค่ะ แต่วันนี้ค่ะขอสลับตำแหน่งกันนิดนึงนะคะ คุณพ่อจะเปลี่ยนหน้าที่เป็นผู้ช่วย ส่วนน้องพีมค่ะ เห็นกำลังตั้งใจลงมือทำเองทั้งหมดเลยนะคะ อิงว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารเช้าฝีมือน้องพีมวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
พิมก็เอาแครอทมาหั่น ใช้มีดหั่นนะไม่ใช้ฟันหั่นนะ เอามาหั่น
อันนี้ไม่เท่ากัน
ชิ้นที่พอดีคำน้องนะครับลูกขนาดไหน ผักครับลูกทำไงใบมันใหญ่ไปหรือเปล่าเอานี่วางซ้อนอย่างนี้นะหลายๆใบแล้วก็หั่นเดี๋ยวพ่อจะโชว์ให้พิมพ์ดูก่อนใบแรกแล้วพิมพ์ก็ทำต่อก็หั่นมันอย่างนี้ จะให้มันยาวมากติดคอ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป
อย่างนี้
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ตี เอาเลยใส่อีกจะได้เค็ม
ถือไม้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่อ้าวพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ้าวเทเดี๋ยวพ่อจะเติมเนยให้
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันนี่
พิมพ์ ค่อยๆเทใจเย็นมันไม่ฟู่หรอก
เอาพร้อมแล้วทำไมถอยล่ะครับเนี่ย
พ่อไม่เอาอ่ะ
เอาพ่อเทให้แล้วพิมพ์มาคนมาคนนะ อ่ะพี่มาดูครับลูก
เดี๋ยว
มันไม่ร้อนหรอกครับพีม มันไม่ฟูหรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำไฟแรงเดี๋ยวพ่อจะใส่เนยเพิ่มนะ พอ
เยอะจริงๆ
คน
แล้วขอคนนี้
คนค่อยๆคนเย็นๆนะ อย่าให้หกนะจ๊ะเรียบร้อยคน
พี่อยากโยนนะ จวนจะสุกแล้วครับ
ไข่กวนฝีมือน้องพีมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก
พร้อมแล้วก็ยกเสิร์ฟเลยครับ
โอ้โหอาหารฝีมือน้องพีมกับคุณพ่อ กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะคะเป็นไงบ้างคะคุณพ่อผลงานของน้องพีม
หน้าตาน่ากินมากครับก็รู้สึกว่าเขาจะทำได้คล่องขึ้นนะครับ
คล่องขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ยังไม่รู้ว่ารสชาติต้องชิมก่อน
รสชาติเป็นไงในคุณพ่อชิมก่อน
ให้ได้ให้ได้ลูกให้ได้น้องต้องชอบแน่ๆเลย
เป็นไงคะน้องพีมรู้สึกว่าอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยแล้วคะ แล้ว พอเห็นผลงานตัวเองแล้วทำอาหารออกมาให้น้องแล้ว รู้สึกไงคะ
รู้สึกดีที่น้องได้กินผลงานของผม
หิวจังเลย
มาแล้วน้องพลาว
อุ้ย น่าทานจังทำอะไรให้น้องทานคะลูก
ทำออมเล็ตครับ
ทำออมเล็ตโอ้โหดูน้องทนไม่ไหวแล้วพิม
วันนี้พี่พีมขอบริการน้องพาวเต็มที่ครับ
คุณแม่มั่งสิหิวอ่ะ
เอาป้อนแม่
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะลูก
อ้าว
อ้ามพิมปอน ป้อนให้น้อง
อ้าว
คำเล็กๆสิลูกน้องอาจจะตั้งใจคำใหญ่ก็ได้นะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยลูก
น้องพาวก็ป้อนพี่พีมได้เหมือนกันนะครับ
อร่อยเหรอ ป้อนพี่ด้วยโอ้โหพี่พิมพ์งับลงสิลูกให้น้องสำเร็จด้วย ทานฝีมือตัวเองอร่อยไหมคะพิมพ์ อย่างนี้แหละลูกทำเองก็อร่อยอย่างนี้แหละ ใช่ไหมคะ
เขาตั้งใจทำอาหารมาก มากกว่าทุกครั้งนะครับ คือ เวลาทำกับผมวันอื่นๆเนี่ยบางทีเขาก็จะทำแล้วก็พ่อทำอันนี้นะแต่พี่จะรอทำอันนี้อย่างเดียวหรือไม่ก็เดี๋ยวพี่ทำอันนี้นะพ่อทำอันนู้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเขาอยากทำเอง เขาบอกว่าเขาอยากทำเองแต่ต้นจนจบนะครับยกเว้นตอนที่จะเอาไข่ใส่กระทะซึ่งเขาเคยถูกน้ำมันกระเด็นใส่แขนแล้วเขากลัว
ภารกิจแรกผ่านไปได้ด้วยดี ต่อไปทำอะไรเหรอครับน้องพีม
มันต้องช่วยเสริม
อ๋อโหอ่ะ
เอาอย่า เอาพาเข้าไปเข้าไปดิ
พี่ น้องพายอยากอาบแบบไหนคะ น้องไม่ชอบค่ะลูกทำไงดี
ไอ้น้อง
เอาจะแก้ปัญหายังไงดีล่ะครับ
เข้าเร็วเข้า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 
เอาค่ะโอ้โหพี่พิมพ์ฉลาด
เข้าเข้าเข้าเฮ้
อ่านั่งลง
เอาถูแข
ดูแขน
น
น้องพาถูรักแร้ตัวเองด้วยนะ
เอาถูแขนเอาถูรักแร้จะกระดีจะกระดี เอาถูขาเอาถูคอจะกระดีจะกระดี
เบาๆน้องพา
จะกระดีจะกระดีจะกระดุยจะกระดุย
ว พาวถูคอหรือยังคะ
จะกระดี
เสร็จแล้วเสร็จแล้วทีนี้
เสร็จแล้วทีนี้
คิดหาวิธีที่จะเอาน้องออกจากสระได้ไง
ปิด เปิด
พาเรือออกมาเลยตามรถมานะ เรือไปด้วยไหมหนูช่วยขับเรือมานะ จับจับจับไป โอเค
ตอนนี้นะคะน้องพิมพ์กับคุณแม่ค่ะ ก็อาบน้ำให้น้องพราวเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นจนได้นะคะ เพราะว่าน้องพราวเนี่ยเกิดสนุกกับการเล่นน้ำค่ะ ไม่ยอมออกมาเลย น้องพิมพ์เนี่ยจะแก้ปัญหานี้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
พิมพ์ใช้วิทยายุทธซิทำยังไงดีน้องถึงจะออกจากสระได้
พาว
ไว้
อ้าว จะไปไหนล่ะครับน้องพีม
เขาตัวอะไร
เอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดให้น้องเร็ว
ใคร
มายืนลงพรมนะคะ
มาลีจ๋า
มาลีดูนะพาวจะเช็ดตัวให้แห้งเลยพี่พิมพ์เร็วสิครับลูก
นี่ เฮ้
จ้าเอ๋มาลีดูพี่พิมพ์สิใจดีจังเลยเช็ดตัวให้น้องพาวด้วยดูสิโอ้ยน้องพาวเก่งจังเลยพาวชูรักแร้ให้มาลีดูสิ
โอ้โห เยอะเลย
อ๋อนี่ไง <laughs> รักมาลีจังเลยเนาะ
วาย <laughs> <laughs>
ว้าว เขาอาจจะเป็นงานใหม่ที่ท้าทายเขาเพิ่มขึ้น
พออาบได้ครั้งแรกที่เราลองกันเขาก็ดีจะมาเล่าให้ฟังกันเลย อาบน้ำให้น้องน้องน้องร้องไห้นิดเดียวเองพ่อ <laughs> อะไรอย่างนี้คือเขาก็ตื่นเต้นกับการที่เขาได้รับโอกาสตรงนั้นมากกว่าแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าพอเขาอาบแล้วสำเร็จเขาก็เป็นพี่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
เย็นแล้วเย็นแล้ว
อ่ะเลือกชุดกันเลือกชุดกัน
ไปเปลี่ยนชุดกัน
ภารกิจต่อไปแต่งตัวให้เจ้าหญิงน้อยครับ
พิมจ๋าชุดน้องมาแล้วค่ะลูก อ่ะ หัว อ่ะลูกใส่ตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละที่น้องใส่นะ
แล้วน้องพีมจะรับมือไหวไหมครับ โอ้โห
เดี๋ยวแม่จะพาหนูลงไปเที่ยวข้างนอกดีไหมแต่งตัวเสร็จแล้วออกไปนั่งเล่นตรงนั้นดีไหมคะ
ตอนนี้พี่พีมตกที่นั่งลำบากซะแล้วไม่เคยคิดว่าการใส่เสื้อให้น้องจะยากขนาดนี้โอ้โห
ตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละเสร็จเราแน่เลย เร็วเร็วเร็ว เอาข้างหน้าข้างหน้าลูกโบอยู่ข้างหน้านี่ดูสิจมูกอยู่นี่ แล้วตาแม่อยู่ไหนคะ ตา ปิดเอาดึง
ก น
ปิดแล้วเรียบร้อยแต่ทีนี้ข้างบนยังโป๊อยู่พี่พิมพ์เร็วเร็วน้องอายนะ
ไอ
เร็วเร็วน้องอายจังเลยอ่ะ เราช่วยกันช่วยกันเนาะ อึ๊บ หนึ่ง สองสามจ้าเอ๋หนึ่งสองสาม พี่พาหูอยู่ไหนหู อยู่นี่ใช่ไหม จมูกแม่อยู่นี่อุ้ย โอเค
สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตแล้วครับโอ้โห
ลุกขึ้นทำให้สำเร็จลูกแล้ว
เอาแขนอยู่ไหนแขนอยู่ไหน
เอาแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย พิมพ์จ๋าพิมพ์สำรวจดูก่อน
เฮ้ยชุด
แมวชุดเป็นไง แมว ไม่เป็นไรลูก เอาไปกันไปกันเล่นเปียโนเล่นเปียโน
ก็ยากอยู่ครับตอนใส่เสื้อก็ให้แม่ช่วยนิดหน่อย ก็ตอนที่น้องร้องไห้ครับมันจะยากหน่อยตอนที่น้องร้องไห้ มันยากตอนเปลี่ยนเสื้อยังไงก็ไม่รู้
ประทับใจมากขึ้นที่พีมเนี่ย เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้น้องละทิ้งน้องไปเมื่อเห็นน้องร้องงอแงมากเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเด็กโดยทั่วไปถ้าเกิดเห็นน้องเริ่มงอแงก็จะเริ่มเบื่อเหมือนกันเอ๊ะจะทำยังไงดีแต่พีมเขาก็มีความพยายามแล้วเขาก็เห็นความพยายามของแม่ ว่าแม่ก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนน้องเพื่อช่วยเหลือพีมอยู่นะ น้องหิวนมแล้วพีมไปป้อนนมน้องหน่อยเร็ว มาเร็ว พีมชงนมให้น้องหน่อยลูกเร็วน้องงอแงไม่ยอมให้แม่วางเลยอ่ะ
เสียงหวานๆของคุณแม่ทำให้น้องพีมลุกขึ้นได้อีกครั้งครับ
อันนี้เหรอ
ครับผม นมแปดออนเขย่าดีๆนะลูก แม่หวีผมให้น้องก่อน
อันนี้ช่องนี้เหรอแม่แปดออนอะ
ค่ะแม่เตรียมไว้8 ออนละ
ปะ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 
ใส่ไหมเอาไหมคะ ไม่เอา เอาอันไหนลูกอันนี้ไหม <laughs> คีบ
น้องอะไรเนี่ยซ้อน
วันนี้น้องพีมต้องรับบทหนักหน่อยนะครับ แล้วในที่สุดพี่พีมของน้องพาวก็ทำได้แถมบริการเต็มที่ซะด้วย
สวยจังเลยอะพี่พีมน้องสวยไหมคะ
อ่ะนอนดื่มเอง